น้องชื่ออะไรเหรอครับ
มีลูกอะไรวะ
นี่ถามบุฟเฟ่ต์หรือเปล่า
มีลูกอะไรเหรอวะโอ้โหโคตรนักเลงลูกโคตรนักเลงเลย
นักเลงปะวะ
เฟ่โอ้ยอย่าพูด
ไม่นักเลงครับผมกลัวแล้วพี่ผมเปิดไมค์เร็วๆเปิดไมค์ถ้าใครไม่เปิดไมค์ไม่ได้กินขนมนะเพื่อน เราซื้อขนมมาเราไม่แบ่งพวกนายนะ ไหนเปิดไมค์เร็ว ฮัลโหล โอ้ไปเปิดไมค์อ่ะเฮ้ย ไม่ให้กินขนมด้วยแล้ว ไม่ต้องกินขนมนะเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สี่
ฮัลโหลเป็นไง
เฮ้ยเหรอนายสวัสดีเพื่อน โดดเลยเพื่อนโดดเลยโดดเลย เพื่อนโดดเลยเพื่อน เพื่อนลงพี่เพื่อน เบอร์หนึ่งว่ะ
ฮัลโหลเป็นไง
ว้าว
เบอร์สองสวัสดีเบอร์สองไปหาเบอร์สองดีกว่า
ไปก่อนเลย
ไปหาเบอร์สองดีกว่าเบอร์สอง
เป็นไงเปีย
เบอร์สองเบอร์สองนายชื่ออะไรหรอ
ชื่อจ๋า
พี่จ๋า
จ๋าเฉยๆอะ
เราเพิ่งเล่น
จ๋าตัวเล็กๆเลย
เราเพิ่งเล่นเกมอ่ะ
Okay.
เดี๋ยวเราแบกเองไปเลยไปเลย
ไปไหนอ่ะ
ไปเลยไปเที่ยวเราจะไปเที่ยวแล้ว
เป้ถอย
ว้าเสียงใครอ่ะ ทำไมเสียงนายหล่ออย่างนั้นอ่ะเพื่อน
ลูก
อ้าวคุณแม่สวัสดีครับ
เลี้ยงลูกกูนี่ล่ะ
อ้าวมีลูกแล้วเย้ น้อง น้องชื่ออะไรเหรอครับ
มีลูกอะไรวะ
นี่ถามบุฟเฟ่ต์หรือเปล่า
มีลูกอะไรเหรอวะโอ้โหโคตรนักเลงลูกโคตรนักเลงเลย
นักเลงปะวะ
เป้โอ้ยอย่าพูด
ไม่นักเลงครับผมกลัวแล้วพี่ผมกลัวแล้วให้ผมมาคนเดียวครับ ผมกลัวแล้วผมกลัวแล้วครับ
ไหนขนม
พี่ ขนมเหรอ
ยอมไหม
ไปกินขนมไหมครับเดี๋ยวผมซื้อขนมให้
เปิดไมค์แล้วเอาขนมมาดิ
ได้เลยไหมเลยเดี๋ยวส่งไปให้ขนม ว่าเพื่อนโดนเพื่อนดาวเพื่อนดาวแล้ว ว้า แม่จ๋าแม่จ๋ารอลูกด้วย
เออเหอะ
โอ้ยแม่จ๋าโดนยิงแม่จ๋าโดนยิงทุกคน โอ้แม่จ๋าเล่น AW โคตรโหดกระโดดยิงสับอย่างโหดนี่มันมือ sniper ในตำนานหรือเปล่าครับเนี่ย
อย่าตายหย่อนมันผ่ากันแล้วค่ะ เราฟัง
โคตรโหดเลยยิง3 คิวโอ้โหเก่งเกิน
จิกอาคิวเหรอ
โอ้โหไม่แต่ศพแบบผมขึ้นมานะโหดเกินไปป่ะครับเนี่ยแบกผมหน่อย แม่จ๋าจอด้วย
อย่างนี้อมยายไม่เหนื่อย
รอผมด้วยรอผมด้วย
โอ้เตือ
รอผมด้วยครับ เพราะผมไม่ได้กระสุนนะขอกระสุนหน่อย
เอาไหน
กระสุนเขียวๆ
จะไม่กินขนมเลยนะ
นี่แหละนี่แหละใช่ ไปครับไป ผมมีก่อ3ด้วยแหละ ไม่ก่อ2มัน แบกผมด้วยนะ
บุฟเฟ่
เฮ้ย เฮ้ยดาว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 
นี่แหละจ้าคือมันยิ่งเพื่อนอ่ะ
ศพอยู่ไหนวะเนี่ย
จ้าก็คือมันยิ่งเพื่อนจ้ายังไง
ไม่หาไม่เจอนะ
จ๋าหม้อจ๋าหม้อ
เธอก็พิมพ์เหรอ
อ้าวมีลูกแล้วหม้อได้ด้วยเหรอครับ
ลูกพี่สาวเหอะ
อ๋อเหรอ
Okay.
แล้วก็ดู
เป้เอ้ย
เฮ้ยลูกพี่สาวเหรอแล้วเราไม่มีลูกเหรอ
ตามหาพ่อของลูกอยู่
อุ้ย
ไม่มีดู
ชอบคนแบบไหนล่ะครับเนี่ย
อย่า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 หนอน
ยอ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  แล้วเราชอบ
อย่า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 
เป้ เดี๋ยวรับเป็นไปก่อนนะเธอ
เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุยได้คุยได้ เรารับได้เรารับได้
อย่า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 
ถึงจะ ไม่ใช่ลูกของเธออะเราก็ยินดีที่จะเป็นพ่อให้นะ อ่าจ๋าอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
23เป้ เอารถมาให้กูดมเนี่ย
23จริงเหรออำปะเนี่ย
23
23แล้วครับอืม
ครับ
อยากกินขนม
ผมนี่วิ่งตามเลยอะผมไม่รู้ผมจะเล่นยังไงผมเพิ่งหัดเล่นครับ
ไอ้หนอนหนอน
รหัสปั่นหรือเปล่าเนี่ย
อยากกินหนอนเหรอ
รหัสปั่นคือรหัสอะไรเหรอ
แม่ ไปเถอะ
เดี๋ยวพอเล่นจบก็อีกรหัสหนึ่งแอดมาใช่ไหม
กินหนอน
ไม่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 ผมไม่มีรหัสอะไรอย่างนั้นหรอกผมไม่ใช่ใครที่ไหนเฮ้ย ผมมีอะไรจะให้อ่ะ
จะกินไหมอ่ะ
อ้าว ผมไม่มีหัวใจให้อ่ะโอ้ เฮ้ย
เอาไป
รักนะครับ อะไรทำนองนี้เปล่าครับ เอาเห็นบอกตามหาพ่อของลูกอยู่อ่ะ ผมก็ตามหาแม่ของลูกอยู่เหมือนกันนะครับ
หลานมันขำอยู่เนี่ย
หลานเหรอหลานอายุเท่าไหร่เหรอ
5 ขวบ
5 ขวบเหรอ
เจ็ด
น่ารักจังเลย อยากเห็นหน้าหลานจังเลยอ่ะ
เกิดเรื่องดี
ไม่น่ารักเท่าน้ามันหรอก
เฮ้ยจริงหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> หยอดเก่ง
ไม่น่ารักเท่าน้าใช่ไหมแหมอยากเห็นหน้าน้าแล้วสิ
ก็เปิดกล้องนี้
โอ้ มันหลบแล้วมันอยู่บนบ้าน
ชาร์จเลย
เอ๊ะแปลอันนั้นนั่นน่ะ
เอาอะไร
ได้เลยเดี๋ยวผมชาร์จเลยผมไม่มีปืนนะผมมีแต่ปืนพก
อันนั้นน่ะ ปืนพับเหรอ
โอ้ย ผมไม่เล่นสไนด์ด้วย โอ้ย พี่จ๋า มีตัวขึ้นมาพี่
จริงเหรอ
แต่
เอ้ยมันจะชาร์จแล้วเนี่ย
ผม โอ้ยผมไม่มียา อ้อ
ไม่มียาเดี๋ยวอาจารย์ส่งไปให้
เดี๋ยวน้าจ๋าส่งไปให้
จ๋าสู้ๆนะครับผมตายแล้วโอ้ย
อุ้ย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  โอ๊ย
โอ้ ใครยิงที่รักผมเอ้ยใครยิงยาผมได้ลงคอ พี่จ๋าออกหรือยังครับ